สวัสดีครับ ผมดินจาก Prodrive นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Tesla Model Y นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่เลยที่ตามมาจาก Model สาม นะครับ ก็คันนี้เป็นการติดตั้งของเราเนี่ยประมาณคันที่ สาม แล้วนะครับ กับ KW V สาม แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีความที่ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จาก Model สาม ขึ้นมา ก็ถ้าเป็น Model สามเนี่ยเราติดตั้งโช้คเนี่ยประมาณเกิน ห้าหก คันละ ก็ลูกค้าเนี่ยให้feedback กลับมาดีมากเลยว่าเอ่อ feeling หนึบขึ้นขับดีกว่าเดิมชัดเจนเลยนะครับตัวนี้ แล้วเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดใกล้ๆกันอีกทีนะครับ Tesla Model Y คันนี้นะครับเป็น Dual Motor ก็คือตัวท็อปสุดที่เป็นขับ สี่ นะครับ ตัวขับ สี่ เนี่ยทาง KW จะมีทำโช้คแยกมาเลยนะครับ ก็คือมีตัวขับ สอง กับขับ สี่ ตัวขับ สี่ เนี่ยจะมีคอมาลักษณะนี้ที่ทำมาจาก built-in มาจากโรงงานเลยนะครับแต่นี้จะหน้าตาคล้ายๆของพวก Benz ซี สี่สิบสาม นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยของ KW รุ่น Model สาม และ Model Y เนี่ยจะแยกโมเดลกันด้วยนะครับ มีการเซตค่าสปริงต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็เน้นทำเป็นตัวท็อปเท่านั้นก็คือเป็นรุ่น V สาม V สาม เนี่ยก็จะมีปรับ bump ตรงตูดโช้คนะครับ แล้วก็ rebound ด้านบน ก็คือ rebound เนี่ยจะเป็นช่วงที่รถคืนตัวนะครับ ถ้าเป็นรุ่น V สอง เนี่ยก็จะปรับได้แค่ rebound เท่านั้น V สาม เนี่ยจะมีเพิ่มปรับ bump นะครับ ก็คือการที่เวลารถยุบตัวหรือการกระแทกต่างๆเนี่ยสามารถปรับแยกได้เลย ก็จะมีเซตค่ากลางมาให้ ก็ส่วนมากลูกค้าจะ happy กับค่ากลางนะ เพราะเราใส่มากกว่า สิบ คันแล้วใน Tesla ก็เดี๋ยวลองเซตครับ แล้วก็ตัวนี้ความเตี้ยเนี่ยขั้นต่ำจะลงมาประมาณ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ถือว่าไม่เยอะ เพราะว่า spring load ส่วนมากก็จะลงที่ประมาณสัก สามสิบ มิลนะครับ ก็ไม่ได้เตี้ยมากประมาณสองเซนครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เราไปลองทดสอบขับกันดูครับว่า feeling เป็นยังไงบ้าง Tesla Model Y ติดตั้ง KW ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ความสูงนี่ไม่ได้เตี้ยมากครับ ลงมา ยี่สิบห้า มิล ประมาณสองเซนครึ่งหรือประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ ก็ยังขับสบายอยู่ แล้วก็เมื่อกี้พาลูกค้าเนี่ยไปทดสอบถนนจริงมาแล้วนะครับ แล้วก็ feeling feedback ลูกค้าบอกเลยว่านุ่มกว่าโช้คเดิมอีกนะครับ ลดอาการโคลงแล้วก็นุ่มหนึบขับสบายกว่าเดิมด้วยนะครับ ไปลองที่ถนนที่ใช้ความเร็วมาแล้ว ก็ลูกค้า happy ครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจโช้ค KW นะครับ สอบถามเราเข้ามาได้เราติดตั้งไปค่อนข้างหลายรุ่นเลย รถยุโรป รถญี่ปุ่นนะครับ มีประกันให้ สอง ปี แล้วก็ติดตั้งโดยช่างที่ชำนาญนะครับ มีอะไรสอบถามเข้ามาเลยทาง Facebook นะครับ Instagram แล้วก็ทาง ไลน์ ได้เลยครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะครับ